เราต้องมีแผนพี่น้องระหว่างทำงานไม่ใช่เอาแต่โม้พี่น้อง ปลัดแป้นพร้อมทำเพื่อคนหาดใหญ่พี่น้องการบริหารน้ำท่วมเหมือนกันมันต้องมีก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุหลังเกิดเหตุคือฟื้นฟูก่อนเกิดเหตุล้างคูล้างท่อให้ทั่ว คุยกับคนที่ทำงานได้รู้เรื่องคุยกับชลประทาน มาทำแล้วว่าจะไม่ให้น้ำมันท่วมยังไง ระหว่างเกิดเหตุต้องเตรียมรถเตรียมเรือเตรียมอุปกรณ์เตรียมของกินให้พี่น้องประชาชนไม่นั่งอดทั้งคืนพี่น้อง ถามว่าคนจันทร์วิโรจน์คนเทสาคนหาดใหญ่มีข้าวกินไหมพี่น้องวันนั้นน่ะ พาวัดหาดใหญ่ได้อดข้าวอยู่สองวันพี่น้อง นี่คือการเตรียมความพร้อมไหมพี่น้อง ระหว่างเกิดเหตุพอ ระยะสามคือฟื้นฟูช่วยขนของรถขนของมีไหมพี่น้อง มันต้องเข้าไปดูแลนี่คือการป้องกันน้ำท่วมที่ถูกหลักวิชาการการทำงานของนักปกครองพี่น้อง เริ่มก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุเริ่มฟื้นฟูและต้องร่างแผนป้องกันระยะยาวสี่ปีภาษาชลประทานตอนนี้ผอ.สำนักเบิร์ดทำถนนคลองแบบคลองละหนึ่งจากโชติวัฒน์ถึงเมืองหาดใหญ่แล้วพี่น้องเริ่มเฟสแรก นั่นคือการป้องกันน้ำท่วมระยะยาว และเราก็ต้องทำแก้ปัญหาคอหงแก้ปัญหาหลายจุดที่เคยมีเราต้องมีแผนพี่น้องระหว่างทำงานไม่ใช่เอาแต่โม้พี่น้อง ปลัดแป้นพร้อมทำเพื่อคนหาดใหญ่พี่น้อง